สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกับรุ้งเพชรยนต์อีกแล้วนะคะพี่ๆในช่องรุ้งอัลติสรถมือสองนะคะวันนี้นะมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งนะคะพี่ๆเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะเขตมินบุรีนะคะกรุงเทพมหานครนะสวัสดีพี่ๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงด้วยนะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆท่านใหม่เนาะหรือว่าพี่ๆที่ติดตามลุงอยู่แล้วนะคะก็สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะอ่ะเรามาอยู่ในช่องอัลติสเนาะพี่เราก็ต้องมารีวิวอัลติสกันสักหน่อยนะคะหลังจากที่ลงแคมรี่สีดำไปการตอบรับดีมากเลยนะคะอ่ะมาและอัลติสสวยๆนะคะอันนี้เป็นโฉม manual change นะคะพี่ขาสวยเดิมกริบแน่นอนพี่ที่นี่นะคะบริษัทเพชรยนต์รับประกันเลยคุณพี่นะคะว่ารถไม่มีชนหนักนะคะพี่ๆไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะไม่มีกลับสีกอไม้อย่างแน่นอนนะคะพี่ขารถส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะพี่ขาเข้าศูนย์ทุกหนึ่งหมื่นโลแน่นอนนะคะพี่ๆและตอนนี้นะคะบอกเลยมีโปรโมชั่นพิเศษเพียบพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางบ้านเขียวนะหรือจะเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะพร้อมให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเนาะก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะพี่นะบอกเลยมีรถให้พี่ๆเลือกมากกว่าสามร้อยคันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถตู้นะคะรถครอบครัวรถกระบะรถเก๋งรถเก๋งซีดานนะคะรถเก๋งห้าประตูสี่ประตูเราก็มีนะคะไม่ได้มีแค่อัลติสอย่างเดียวพี่ๆท่านไหนสนใจรถรุ่นอื่นก็สามารถคลิกติดต่อมาได้เลยนะคะอ่ะไม่รีรอแล้วนะคะคันนี้นะคะมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยกับอัลติสนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะคันนี้นะพี่นะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะพี่นะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะมาในลุคสีบรอนซ์โคตรหล่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะพี่พี่นะอ่ะราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดพัน นะพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้รุ้งจะพามารีวิวทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะบอกเลยว่าราคาคุ้มๆรถสวยๆไม่มีช้ำนะคะไม่มีขูดไม่มีขีดพี่ไม่มียำมาอย่างแน่นอนเพราะรถที่นี่รับแต่รถมีคุณภาพนะคะรถเกรด A นะพี่นะรับประกันทุกอย่างเลยว่าไม่มีชนหนักค่ะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับสีกอมาอย่างแน่นอนนะคะอ่ะไม่รีรอแล้วนะคะเรามาเริ่มรีวิวจากภายนอกเข้าไปภายในเลยแล้วกันนะคะพี่ๆอ่ะ นะคะภายนอกนะคะโฉมน้องนะพี่ๆนะจะได้เป็นโฉม manual change นะคะพี่ขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ฝากระโปรงนะพี่นะสันเหลี่ยมคมอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้านะพี่นะกระจังหน้าเนี่ยนะคะสวยๆเดิมๆค่ะพี่ดูได้เลยนะคะโครเมียมตัดสองเส้นนะคะพี่ๆโตตาโตโยต้าเนาะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะพี่ขาสวยๆเดิมๆเลยพี่นะคะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะไม่มีหลุดลอกอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆมาพร้อมกับกันชนนะคะพี่ขาสีดำขออภัยสีดำด้านนะคะพี่ขานี่นะคะสีดำด้านโคตรหล่อเลยนะพี่แล้วคือแบบพอมาอยู่กับรถสีบรอนซ์นะคะทรงเขาจะดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะพี่ขาดูสปอร์ตน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะอ่ะมาต่อกันเลยนะคะพี่ๆที่ไฟหน้านิดนึงนะขออนุญาตพาพี่ๆมาดูที่ไฟหน้านะคะ คันนี้นะพี่ๆนะไฟหน้านะคะพี่ขาจะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะพี่ขาดวงโตๆนะคะดุดตาเหี่ยวเลยพี่ตาเออคือรถรุ่นนี้นะคะพี่ขาดีไซน์เขานะทำมาแบบทรงสปอร์ตนะพี่นะและสวยมากจริงๆนะคะไฟหน้าเนี่ยไม่มีขูดรอยขูดรอยขีดเนาะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะพี่พี่ขาดวงใสๆโตๆเลยนะคะพี่ขาดูน่าใช้งานดูสะอาดสะอ้านนะพี่นะไม่มีไฟเหลืองอย่างแน่นอนนะคะพี่ขาไฟตรงเนี้ยคือใสมากๆเลยนะบอกเลยว่าเห็นในกล้องนะคะพี่ขาอาจจะดูแบบมีฝุ่นหรือเปล่ามาดูมาดูรถจริงได้เลยนะคะอ่ะมาดูรถจริงได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะพี่ขาอ่ะมาดูกันที่สันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงชัดๆนิดนึงคุณพี่นี่นะคะสันเหลี่ยมคมนะคะพี่ขาครบๆแบบนี้ค่ะไม่มีรักยิ้มอย่างแน่นอนนะคะสวยเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนนะคะพี่ขาแล้วมากับสีบรอนซ์นะคะโคตรหล่อเลยนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะอ่ะมาดูกันที่ด้านข้างนิดนึงคุณพี่มาเนี่ยด้านข้างมาให้พี่ๆชมเลยนะคะพี่ๆโป่งซุ้มล้อค่ะคุณพี่ขานี่ นะคะโป่งซุ้มล้อตรงนี้นะคะแนบสนิทติดกันเลยนะคะพี่ขาไม่มีรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ขาสวยๆเดิมๆนะคะพี่คันนี้รับประกันเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะอ่ะมาต่อกันเลยนะคะที่ล้อแม็กนิดนึงคุณพี่นะคะล้อคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะพี่นะล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะคันนี้มีดิสเบรกหน้าหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆแล้วก็นี่ยางได้ยางปีใหม่มากนี่นะคะยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะพี่ขาใหม่มากๆเลยนะพี่นะใหม่มากจริงนะคะพี่ๆสันเหลี่ยมคมด้านข้างค่ะคุณพี่ดูได้เลยนี่สันเหลี่ยมคมด้านข้างอยู่ครบๆไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีบุบอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆขา กระจกมองข้างนะพี่ๆดูได้เลยนี่ กระจกมองข้างนะคะพับเก็บไฟฟ้าเนี่ยพี่ขาสันเหลี่ยมคมเขาอยู่ครบเหมือนกันนะคะพี่มีไฟเลี้ยงในตัวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะแล้วก็ดีไซน์ขอบกระจกด้านล่างเนี่ยจะมีโครเมียมตัดหนึ่งเส้นยาวๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเขามีกิมมิกนะพี่นะไม่ได้แบบดีไซน์แบบ เบาๆนะมาพุ่งๆแบบนี้ดูสปอร์ตน่าใช้งานจริงๆนะคะอันนี้ไม่ใช่รอยนะคะพี่ขาเป็นแบบฝุ่นเล็กน้อยเช็ดออกได้นะคะอ่ะมือจับนะนี่ด้านข้างคนขับมือจับเป็นโครเมียมนะคะตัดแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มือจับตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสีบอลสวยๆเลยนะคะอ่ะมาดูภายในกันนิดนึงคุณพี่นะคะ มาในส่วนของภายในกันบ้างเนี่ยอย่างที่ลุงแจ้งเลยว่าภายในสวยมากๆคุณพี่ อ่าเนี่ยค่ะภายในสวยมากจริงนะคะดูได้เลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะอ่ะดีไซน์ภายในเนี่ยค่ะพี่ขาจะเป็นเขาเรียกว่า ภายในเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะคะสีดำนะคะตลัดตัดกับสีเบจนะคะพี่ๆดูได้เลยว่าดีไซน์เขาสวยมากๆเลยนะพี่นะนี่ นะคะ แล้วคอนโซลหน้าเนี่ยพี่ๆคือกว้างมากๆเลยนะคะคอนโซลหน้ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะและดีไซน์เป็นสีดำตัดกับสีเบจนะคะมีแอร์วงกลมบอกเลยว่ากระจายความเย็นได้เย็นแล้วก็รวดเร็วมากนะคะกระจายความเย็นได้ดีรวดเร็วด้วยนะคะด้านล่างเนี่ยจะมีช่องเก็บของนะคะพี่ๆขาแล้วก็ที่พักเท้าเนี่ยจะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆอ่ะมาดูกันที่เบาะหนังนิดนึงคุณพี่ขานี่นะคะ เบาะหนังนะพี่นะดูได้เลยนี่นะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะพี่ขาตึงๆเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่านั่งนุ่มๆเลยนะคะเบาะหนังสีเบจนะพี่นะสวยๆเดิมๆค่ะพี่ไม่มีขาดแน่นอนนะคะแล้วก็เสาบีนิดนึงคุณพี่ขอแวะมาตรงนี้นิดนึงนะคะนี่ นะคะเสาบีนะพี่นะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะพี่ๆขาโครงสร้างของเขานะคะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะพี่ๆดูได้เลยอ่าเนี่ยค่ะสวยๆเดิมๆรับประกันเลยรถที่นี่ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้อย่างแน่นอนนะคะมาที่ประตูนิดหนึ่งคุณพี่นะคะประตูนะพี่นะจะมีช่องเก็บของเล็กๆแล้วก็ช่องเก็บขวดน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะบอกเลยดีไซน์ว่าสวยจริงๆสวยมากๆเลยนะคะพี่ขาสำหรับดีไซน์ของเขานะคะคิดค้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ดีไซน์เนี่ยจะทรงสปอร์ตนะพี่นะแล้วรถสวยภายในกว้างขวางนะคะนั่งสบายเลยนะคะอ่ะมาในส่วนของด้านหลังบ้างนะคะพี่พี่ขานี่นะคะมาในส่วนของด้านหลังนะคุณพี่นะเบาะนะคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ขาแล้วก็นี่ด้านหลังเนี่ย จะมีเขาเรียกว่าฟังก์ชันเนาะด้านหลังเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะสามารถชาร์จแบตได้สบายๆเลยนะคะมาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งใบมาให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะพี่ๆขาฝั่งประตูเนี่ยจะมีช่องเก็บของนะคะพี่ๆแล้วก็ช่องเก็บขวดน้ำนะแล้วก็มีช่องเก็บของใหญ่ให้อันหนึ่งนะคะพี่ขาดีไซน์ประตูก็จะเหมือนด้านหน้าเลยนะสีดำตัดกับสีเบจนะคะเป็นสี two-tone นั่นเองนะคะอ่ะมาดูในส่วนของไฟท้ายบ้างนะคะพี่ๆนี่อ่าเนี่ยค่ะไฟท้ายแดงๆโตๆเลยนะคะพี่ๆขาดูได้เลยอ่าเนี่ยค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะคะด้านท้ายนะพี่ๆนะนี่จะมีเขาเรียกว่าโครเมียมตัดหนึ่งเส้นนะคะใหญ่ๆแบบนี้นะคะพี่ๆขานี่โครเมียมตัดหนึ่งเส้นนะคะแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยคุณพี่นะคะไฟท้ายเนี่ยจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding นะคะสวยๆเลยนะคะแดงๆโตๆไม่มีรอยขูดขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยสองจุดมาให้แล้วเรียบร้อยนี่นะคะพี่ขาไม่มีรอยขีดข่วนของรถมาเลยนะคะพี่ๆขาสวยเดิมแท้แน่นอนนะอ่ะ มาต่อกันที่เปิดท้ายนิดนึงคุณพี่นะคะด้านท้ายนะพี่นะนี่ให้ดูนิดนึงคุณพี่ขา นี่เนี่ยด้านท้ายใหญ่ๆแบบนี้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะกว้างมากจริงนะคะพี่ๆขามานะคะมาดูกันด้านหลังบ้างนะคะว่ามีอะไรให้บ้างนะคะด้านหลังเนี่ยพรมสักหลาดนะคะพี่ขาสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแล้วก็โครงสร้างของเขานะคะพี่ๆดูได้เลย อ่า นะคะโครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะพี่ๆขาเดิมแท้แน่นอนนะคะไม่มีผุไม่มีพังนะคะด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนิดหนึ่งคุณพี่ นี่นะคะยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่แม่แรงนะพี่นะมีให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสวยแน่นอนสวยเดิมฟังก์ชันครบน่าใช้งานของทุกอย่างครบนะคะพี่นี่ซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีครีมไข่โรงงานเลยนะคะ สีครีมไข่เดิมโรงงานเนาะนี่ด้านซ้ายด้านขวานะคะสีครีมไข่เนาะอ่ะมาต่อกันเลยเนี่ยที่โครงสร้างเขานิดหนึ่งคุณพี่ดูได้เลย นี่ค่ะพี่ๆสวยเดิมแน่นอนนะคะโครงสร้างเขานะพี่ดูได้เลยนี่ อ่านะคะไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอมาอย่างแน่นอนไฟไฟแท้ไฟเดิมนะคะพี่ขาไทยโคอิโตะเนาะแล้วก็สีเออด้านท้ายเขานะคะเดิมๆเลยนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นิดหนึ่ง อ่ะนี่ ไฟไฟแท้ไฟเดิมนะคะพี่พี่ขาไทยโคอิโตะน็อตเนี่ยไม่มีรอยขันไขขยับอย่างแน่นอนนะคะพี่ขาที่นี่เชื่อถือได้นะคะบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะที่นี่จริงใจต่อลูกค้าจริงๆนะลูกค้าหลายท่านที่เข้ามานะคะก็ชื่นชมว่ารถที่นี่สวยมากจริงๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะอ่ะมาต่อกันได้เลยนะคะพี่ๆขามาที่ฝั่งที่นั่งคนขับกันบ้างนะคะพี่ๆนี่ มาในส่วนของฝั่งที่นั่งคนขับเนี่ยคะพี่ขากว้างไม่หยุดนะคะดีไซน์ฟังก์ชันครบๆเลยนะพี่นะอ่านะคะครบๆแบบนี้เลยนะคะมาเริ่มจากประตูก่อนเลยแล้วกันนะคะพี่ขาดีไซน์ประตูนะจะเหมือนกันทุกมุมเลยนะคะพี่ขามาดูกันที่ปุ่ม traction control นิดหนึ่งนะคะคันนี้ปุ่ม traction control กระจกออโต้หนึ่งบานควบคุมกระจกอีกสามบานนะคะที่ล็อกรถมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้มีช่องวางของเล็กๆนะคะแล้วก็ช่องใส่ขวดน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาสวยเดิมแท้แน่นอนนะมาดูต่อที่ภายในนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ ภายในนะพี่นะมากันที่ฝั่งด้านขวาก่อนเลยมีแอร์วงกลมบอกเลยกระจายความเย็นได้ดีนะคะพี่ขาแล้วก็มีที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะพี่ๆขาแล้วก็นี่เลยนะคะ ปุ่ม push start มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆพวงมาลัยนะคะคุณพี่ดูได้เลยพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะพี่ขาเพิ่มเสียงลดเสียงปิดเปลี่ยนวิทยุได้ปกติเลยนะคะพี่ๆแล้วก็นี่ หุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยนะคะสวยๆเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวรุ้งขออนุญาตมาสตาร์ทรถให้พี่ดูกันนิดหนึ่งนะคะสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันนิดหนึ่งนะคะ อ่าเนี่ยค่ะพี่ขาสวยเดิมแน่นอนคุณพี่นะคะคันนี้สวยเดิมแน่นอนนะคะอ่ะมาดูกันที่เลขไมล์นะคะไมล์คันนี้อยู่ที่แสนห้านะคะลองเอามาหารบวกลบดูดีๆนะพี่ถือว่าน้อยมากๆเลยนะพี่นะเพราะว่ารถเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะไมล์ถือว่าโอเคมากับราคาที่ดีด้วยราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถือว่าน้อยด้วยนะคะพี่ๆขาราคาดีมากด้วยคันนี้นะมีกล้องหน้ารถมาให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ขาไม่ต้องกลัวเลยมีกล้องหน้ารถมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็นี่แอร์นะคะได้เป็นแอร์ระบบ manual อยู่นะคะพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตนะ อ่ะแอร์ได้เป็นแอร์ระบบ manual อยู่นะคะพี่ๆขาแอร์ได้เป็นแอร์ manual เนาะระบบ manual วิทยุนะคะมีแยกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ขาฟังได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี ใส่ฟังได้ปกติเลยนะคะพี่ๆคือดีไซน์สวยน่าใช้งานจริงๆนะคะฟังก์ชันเขาครบๆเลยนะพี่นะแล้วก็มาที่คอนโซลกลางด้านล่างบ้างนะคะพี่ๆขา มีเออเขาเรียกเกียร์เนาะเกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะพี่ๆขาเป็นขั้นบันไดนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาใช้งานง่ายเนาะแล้วก็ดีไซน์คือเก๋นะคะน่าใช้งานดูแบบสปอร์ตด้วยเนาะแล้วก็มาดูกันต่อนะคะที่ด้านล่างตรงนี้เนาะมีช่องเก็บแก้วน้ำให้แล้วเรียบร้อยสองช่องนะคะแล้วก็ที่ดึงเบรกมือมีให้ปกตินะคะตรงกลางเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าช่องเก็บเหรียญนะคะพี่ๆขาแล้วก็ช่องเก็บของใหญ่ๆให้แล้วหนึ่งช่องเรียบร้อยแล้วนะคะด้านบนนะคะขออนุญาตนิดนึงคุณพี่ นะคะด้านบนมีม่านบังแดดให้แล้วเรียบร้อยใช้งานได้ปกติพี่ขาทุกอย่างใช้งานได้ปกติไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะพี่ขาใช้งานได้ปกติเลยนะคะใช้ได้ทั้งสองดวงเลยนะพี่นะ รถที่นี่สวยทุกคันจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวรุ้งพาพี่ๆไปดูภายในห้องเครื่องดีกว่านะคะว่าภายในห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปกันเลยมาค่ะพี่ๆขาเรามาต่อที่ห้องเครื่องเลยนะคะพี่ๆอ่ะมาเปิดห้องเครื่องให้พี่ๆดูด้วยนะคะพี่ขาจะได้ดูกันหมดเลยเนาะทุกซอกทุกมุมของรถคันนี้เลยนะคะพี่ๆขาอ่ะให้ดูโครงสร้างเขานิดนึงคุณพี่อ่ะมานะคะพี่ๆดูได้เลยนี่หม้อนงหม้อน้ำเดิมๆเลยนะคะพี่ขา สาม อาร์ สาม แอล นะพี่นี่โครงสร้างเขาหลักเดิมแน่นอนนะคะทุกอย่างอยู่ครบนะคะครบถ้วนนะคะทุกอย่างนะพี่ดูน็อตดูอะไรได้เลยนะคะไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะพี่พี่ขาแล้วก็ทุกอย่างนะคะอยู่ครบถ้วนนะคะพี่ขาไม่ว่าจะเป็นแบตนะไฟนะพี่นี่นี่ขออนุญาตนะคะ อ่ะไฟแท้ไฟเดิมนะคะพี่พี่ขานี่ไม่ว่าจะเป็น สาม อาร์ หรือ สาม แอล เนาะถ่ายให้ดูแล้วเมื่อกี้มีครบนะคะพี่ขาแท้เดิมแน่นอนเนาะพี่เนาะแล้วก็นี่น็อตนะคะดูได้เลยว่าไม่มีขันไขขยับแม้แต่รูเดียวเลยนะคะเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะอยู่ครบครบแบบนี้เครื่องยนต์นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะพี่พี่ขาบอกเลยว่าทนทานนะคะพี่ขาประหยัดน้ำมันนะ ประหยัดน้ำมันประมาณ สิบหกจุดหก โลลิตรนะคะพี่พี่ขานี่ฝากระโปรงนะพี่นะนี่ เดิมแท้แน่นอนนะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะพี่ขาไม่มีขาดไม่มีหลุดอย่างแน่นอนนะคะพี่ขาสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะพี่ขาไม่ต้องกลัวเลยนะว่าที่บริษัทเพชรยนต์จะนำรถที่ไม่ดีมาให้แก่พี่นะคะที่นี่คัดรถเกรดเอมาให้แก่ลูกค้าแล้วแน่นอนนะคะพี่พี่ขารับประกันเลยรถทุกคันนะคะพี่ขา ตรวจสอบตรวจเช็คมาแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆว่าจะไม่นำรถแบบไม่ดีมาให้แก่ลูกค้าแน่นอนนะคะรับประกันด้วยนะว่ารถที่นี่ไม่มีชนหนักเลยนะคะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะไม่มีกลับสีกอมาอย่างแน่นอนนะคะพี่ขาดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้ก็ดีมากๆเลยนะตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษที่ถูกที่สุดเลยนะคะอยู่ที่ สองจุดสามเก้า นะอ่าสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจออกรถนะคะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะวันนี้รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะพี่ๆนะฝากพี่ๆทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะไว้ มีคลิปใหม่ๆ อัปโหลดลงทุกวันนะคะ ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะอ่ะวันนี้ลุงต้องขอลาไปก่อนนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ใครสนใจก็ติดตามติดต่อทางด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ลุงต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ